ติวหนังสือเสร็จแล้วก็บ้านใครบ้านมันนะเว้ย
เออได้ โอ้
เฮ้ย วันนี้มีใครว่างมั่งอ่ะ
ทำไมอ่ะฮะ
ก็พี่แมวดิโทรมาบอกว่าให้เราไปเทสโฆษณา
อ๋อพี่แมวเหรอ
แต่ว่านะวันนี้เราไม่ค่อยว่างหรอกเพราะว่าจะต้องพาหมาไปหาหมออ่ะพอดีช่วงนี้นะหน้าตามันอิดโรยดูแย่ดูท่าทางไม่ค่อยดีเลย
เออข้าก็ว่างนะควรพาไปหน่อยนะ
เออเป็นไรไหมลูกฮะ
แล้วทีมอ่ะ
ปากแตกเหรอ
เฮ้ยข้าไม่ได้ว่ะวันนี้ข้ากะว่าจะไปสวนอ่ะไปซื้อหนังสือประวัติศาสตร์โลกมาไว้อ่านหน่อย
โอ้โหแค่ฟังก็เครียดแล้ว
เออเราไม่ว่างเหมือนกันอ่ะ
ทำไมจะไปไหน
ต้องเตรียมขาหมูไปฟาดปากหมา
โอ้โห
เฮ้ยสรุปนี่เราต้องไปคนเดียวเหรอ่ะเนี่ย
ต่อยังดีอยู่
เออ
แนนแกไม่อยากเป็นนางแบบมั้งเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ
ขายดีแล้วกัน
อยากเหมือนกันแต่ว่า
เออ
ไปเถอะ
เตี่ยไม่อยู่ไงก็เลยต้องกลับบ้านไปช่วยแม่ขายล่ะ
พวกก่อนใช้ผลิตภัณฑ์ใช่ไหมนะ
วันนี้ขอตัวจริงๆวันเร็ว
ไม่เป็นไรไปคนเดียวก็ได้
เออ โอ้ยใส่เดียว
โอ้ยอย่าใส่เลยสงสารสงสารคนมอง
ทำไมมาซะเย็นล่ะครับ
อ๋อ พอดีเพิ่งเสร็จธุระครับ
ดีครับ เออถ้าอย่างนั้นนะ พี่ต้องขอชมการแสดงของริวหน่อยนะครับ แล้วพี่จะถ่ายวิดีโอเก็บไว้เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเขาดู ถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาชื่นชมเขาชอบขึ้นมานะ รับรอง งานนี้ ริวอะ รับเป็นแสนเลยนะครับ
โอ้โห ก็ดีสิฮะ ผมจะได้เอาเงินเก็บไว้เป็นทุนเรียนมหาลัยอะครับ
อืม ดีจังเลยนะครับแหมเป็นคนที่มองการไกลนะครับ <laughs> พี่ชื่นชมคนแบบนี้มากเลย เออถ้าอย่างนั้น เราไปห้องเทสกันดีกว่าไหมครับ พี่ เตรียมของไว้เรียบร้อยแล้ว ครับ นั่งสิ อ่าเนี่ย ปกตินะเราก็จะเทสกันห้องนี้ละจ้ะ และนี่ก็เป็นโฆษณานม เพื่อความสมจริงสมจังเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวพี่จะเอานมให้ริวดื่ม แล้วก็พูดนะจ๊ะ
เออแล้ว คือนี่ไม่มีใครเลยเหรอครับแบบประเภท ตากล้องหรือว่าจะเป็นทีมงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ก็ ทำไมเลยจ๊ะ ริวกลัวเหรอครับ ไม่เห็นจะต้องกลัวเลยแหมเราก็เป็นผู้ชายด้วยกัน อีกหน่อยนะ ริวก็จะดังแล้ว
แต่ ผมไม่เคยแสดงอะไรมาก่อนเลยนะฮะ
อืม ไม่เห็นจะยากเลยนี่ครับ ก็เพียงแต่ หยิบนมขึ้นมาดื่ม แล้วก็พูดว่า ลองดื่มนมดูสิ แล้วคุณจะติดใจ นมแมวเนี่ยดีจริงๆนะครับ
นมแมวเออ นมแมวคืออะไรเหรอฮะ
นมนมแมว นมแมวก็คือนมแมวไงครับ <laughs> ก็เป็นนมยี่ห้อใหม่นะครับ เออ
ครับ
เดี๋ยวริวซ้อมบทไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะไปหยิบนมมาให้นะ ลองดูสิ แล้วคุณจะติดใจ นมแมวอร่อยจัง นมแมวคืออะไร อืมหล่อถูกสเปคอย่างนี้ ใครจะไปทนไหว ฉันน่ะ จะไม่ยอมดันและให้เป็นดาวฟรีๆหรอก ฉันจะไม่ยอมโง่อีกแล้ว คราวที่แล้วเนี่ยก็เป็นบทเรียนอันแสนเจ็บช้ำ แต่คราวนี้ไม่มีเด็ดขาด ริว แล้วเธอจะได้รู้ว่า นมแมวอะสุดยอด นมแมว ลองดูสิครับ ริวครับ
อ๋อฮะ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
อืม อ่ะนั่งลงนะเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะครับ ถือนมไว้นะครับ
ครับ
อืม เดี๋ยวริวไปเล่นหน้ากล้องวิดีโอนะครับ ดื่มนมเสร็จแล้วแล้วก็พูดไดอะล็อกที่พี่สอนไว้ แล้วก็ยิ้มกับกล้องสุดแสนที่จะเท่เลยนะครับ
ครับผม
ริวรู้ไหม ว่าริวเนี่ย หล่อถูกใจพี่มากเลยจ้ะ ครับ โอเคนะครับ พร้อมยังครับ
พร้อมพร้อมแล้วฮะ
อ่ะ พร้อมแล้วนะเร็ว
ครับ
อ่ะ action
ดื่มนมแมว แล้วคุณจะติดใจ ลองดูสิครับ
อืม ดีมากแล้วนะครับแต่พี่ขอมีอารมณ์อีกนิดนึงนะคะเอ้ยนะครับ
ครับ
<laughs> ขออีกครั้งนะครับ
ดื่มนมแมวแล้วคุณจะติดใจลองดูสิครับ
อืม น่ารักมากเลยครับนั้นลองด้านข้างดูนะครับ และดื่มนมเยอะๆหน่อยนะครับ
ครับ ดื่มนมแมว แล้วคุณจะติดใจ ลองดูสิครับ
อืมดีมากเลยครับเร็วเออหันอีกข้างหนึ่งสิครับ
ครับ
ดื่มนมเยอะๆนะครับ
ดื่มนมแมวแล้วคุณจะติดใจลองดูสิครับ
อืมดีมากเลยครับ งั้นเดี๋ยวพี่อยากดูตอนที่ริวลุกขึ้นนะครับ มาลุกขึ้นเลยนะครับ
ได้ครับ
ลุกขึ้นเลยครับ โอ้ แม่เจ้า
แล้วทำไงต่อพี่
อ๋ออ๋ออ๋อก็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 เล่นเล่นเหมือนเดิมนะดื่มดื่มดื่มนมเหมือนเดิม
ครับ
อ่ะเล่นเลยเล่นเลย
ดื่มนมแมว ลองดูสิครับแล้วคุณจะติดใจ
อืม ดีมากเลย อ่ะอีกครั้งหนึ่งดื่มเยอะๆเลยนะครับ
ดื่มนมแมวลองดูสิครับแล้วคุณจะติดใจ
อืมดื่มเข้าไปดื่มเข้าไป
ดื่มนมแมว ลองดูสิครับ แล้วคุณจะติดใจ
ดูสิ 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 อืม อืม
But then I spent so many nights thinking how you did me wrong. And I grew strong, and I learned how to get along, and so you're back from outer space. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I should have made you leave your key. If I'd have known for just one second you'd be back to bother me. Oh, now go. Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? You think I'd crumble? You think I'd lay down and die? Oh, no, not I. I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll be alive. I've got all my life to live, and I've got all my love to give, and I'll survive.
หลิวจ๋า เป็นของพี่นะจ๊ะ
I will survive.
สายใครนักสอมาตอนนี้ ไม่เป็นไรนะจ๊ะหลิวรอพี่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวพี่มา
I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive.
ตายนี่ลูกพีช นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 เธอจะไปไหนหืมนี่ฉันกำลังจะขึ้นสวรรค์อยู่
อืม เธอนะกำลังจะขึ้นสวรรค์นะฮะแต่ลูกพีซอะกำลังจะตกนรกนะฮะ มีแมว
อะไรอีกอะ
พีซมีเรื่องกลุ้มใจคืนนี้ขอนอนคุยด้วยคนได้ไหมเป็นที่พักใจนะฮะ
นี่ลูกพีช ฉันกำลังจะนอนกับแฟนฉันอยู่เฮ้ย
อืมไม่เป็นไรหรอกลูกพีชไม่ถือฮะนอนคุยด้วยกันสามคนก็ได้นะฮะ
จะบ้าเหรอไม่ได้กินข้าวนะจะได้กินร่วมกันน่ะ
แมวโชคดีนะฮะ มีแฟนไม่จูจีจูจีแต่ลูกพีชเหมือนมีกรรม ผู้ชายที่ผ่านเข้ามาเห็นลูกพีชเป็นเครื่อง เอ ที เอ็ม จ้าจ๋าเข้ามาถึงก็กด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 เงินก็ไหลปูดไหลปูด ลูกพีชกลุ้มใจจังเลยฮะแมวขอคุยด้วยคนนะฮะแมวฮะ
นี่ลูกพีช วันหลังได้ไหมจ๊ะวันหลังแล้วค่อยมาคุยกันวันนี้เธอกลับไปก่อนนะจ๊ะเพราะฉันจะไปนอนกับแฟนฉันนะไปกลับไปก่อน
เอาอย่างนี้กันนะฮะ ลูกพีชไม่สนใจอะฮะก็อย่างนี้แล้วกันนะฮะแมวก็ไปขึ้นสวรรค์นะฮะพอขึ้นสวรรค์เสร็จนะฮะเขาลงมาหาลูกพีชแล้วกันนะฮะเดี๋ยวพีชจะนั่งรอตรงนี้แล้วฮะนะฮะแมวฮะโอเคนะฮะ
โถลูกพีช อีช้างลาก ซุง ตื้อจริงๆเลยเธอเนี่ย อ่ะ เธอนั่งคอยฉันอยู่ตรงเนี้ยนี่แล้วก็ดูทีวีไปเนี่ยเปลี่ยนช่องก็กดไปนะ
รีบไปรีบมานะฮะ
เออ
ลูกพีชขับความอบอุ่นนะฮะ
เออ
โชคดีนะฮะ ตาย ไม่มีอะไรดูเลย น้องหลิว น้องหลิวรู้เปล่าเนี่ย ไอ้ นางแมวโอ้ยอ้า นางแมว นางแมวนางแก้วนางแมวบ้ากามแกอยู่แต่นี่เลยนะฮะแกทำอะไรกับน้องริวฮะแกรู้ไหมว่าน้องริวเขาเป็นลูกศิษย์ของฉันนะฮะ
ตาย นี่ลูกศิษย์ของเธอเหรอ
ฮะ
ก็ฉันไม่รู้นี่ยะอืม
แล้วนี่แล้วนี่แกกำลังจะทำอะไรกับเขาฮะ
อืมเล่นป้องแปะมึงอืมก็ฉันเห็น เขาหน้าตาหล่อมากก็ทนไม่ไหวแค่เขากินยานอนหลับและกล่าวว่าจะสำเร็จโทษอะไรอย่างนั้นแหละ
โอ้ยคุณพระช่วยอุแม่เจ้า แกคงทำแบบนี้กับผู้ชายมาเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมฮะนางแมว
ไม่ ไม่น้อยหรอกอย่ะ
โอ้ยแก นางแมวนางแมวบ้ากามนางแมวนางแมวต่อมอันเป็นซึมจิตใจแกหัวสมองแกคงฝักใฝ่ในเรื่องอย่างนี้ใช่ไหมฮะแกรู้ไหมว่าถ้าเกิดน้องริวก็ตื่นขึ้นมาแล้วเรื่องเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดเรื่องเราใหญ่โตแกรู้ไหมว่าพ่อของน้องริวก็เป็นใคร
เป็นใครระยะ
พ่อคือคุณอารันเตะทางช่องสามนี่เหรอฮะ
คุณอลัน
เออสิฮะถ้าเกิดพ่อเขารู้ขึ้นมาเข้าแกไปประจานออกรายการสีสันบันเทิงทางช่องสามแกต้องตายแน่ๆเลยฮะนางแมว
แล้ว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 ฉันจะทำยังไงดีนะฉันฉันฉันจะทำยังไงดีลูกพีชช่วยฉันคิดหน่อยสิลูกพีชช่วยฉันคิดหน่อยเร็วสินะฉันตายแน่เลย
นี่นะอยู่นี่นะกระเทยควาย เอออย่างนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวแกนะแกหลบไปไปที่สักพักแล้วกันแกหลบไปก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวฉันจะเอาน้องดิวกลับบ้านเองกันนะฮะ
ก็ได้ก็ได้
โอเคไหม
โอเคโอเค คุณอลันตายเกือบทำอนาคตของฉันดับวูบไปแล้วตายใครจะไปรู้เป็นลูกคุณอลันนะเนี่ย ชีวิตฉันจะหาไม่แล้ว
อีแมวฮะ
อะไร
มาช่วยหน่อยฮะตัวหนักมากฮะยกไม่ไหวฮะ
โอเค ข้าวอุ้มเองแล้วกัน ไป โอ้ย ตามเร็วเลยเว้ย
เดี๋ยวสิฮะ
เออ
โอ้ยแต่แกแกสวยนะนางแมวฮะ
แล้วไม่บอกแต่แรก
โอ้ย ริวก็ไม่ยอมรับโทรศัพท์อีกแล้ว ถามเรื่องเรียนก็ไม่ได้
ครูก็ไม่รู้นะฮะว่าบ้านริวอยู่ที่ไหนนะฮะก็เลยต้องพาริวเนี่ยมาพักที่คอนโดของครูก่อนนะฮะ
แต่ยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะฮะ ที่มาช่วยผมได้ทันน่ะไม่งั้นผมแย่แน่เลย
เออ ริวฮะ ครูขออะไรอย่างนี้ไหมฮะ ครูขอให้ริวอ่ะยกโทษให้นางแมวเพื่อนของครูได้ไหมฮะ
ไม่ได้หรอกครับอาจารย์ คนเร็วๆแบบนี้ผมต้องฆ่ามัน
เออ แต่เขาไม่รู้จริงๆนะฮะริวว่าริวเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นะฮะ
ถึงแม้ว่าจะรู้หรือไม่รู้ว่าผมเป็นลูกศิษย์หรือใครก็ตามเขาก็ไม่ควรทำแบบนี้ฮะ คนเร็วๆแบบนี้เนี่ยมันสมควรจะโดนกระทืบให้ตายคาเท้าของผมเลยอาจารย์มันถึงจะสาสม
ริวฮะ ริวคิดที่ดีๆนะฮะ ว่าถ้าเกิดริวเนี่ยไปฆ่าเขาแล้วเนี่ยนะฮะ มันจะได้อะไรขึ้นมาฮะ ริวก็ต้องเสียอนาคตใช่ไหมฮะติดคุกไม่มีผลดีเกิดขึ้นมาเลยฮะริว ครูว่าสู้ริวเนี่ยให้อภัยคนที่สำนึกผิดไม่ดีกว่าหรอฮะ
แล้วอาจารย์คิดว่าคนเร็วๆแบบนี้เขาจะหยุดพฤติกรรมเร็วๆแบบนี้ลงได้เหรอฮะ
ครูเชื่อนะฮะ ว่านางแมวมันคงเข็ดแล้วหรอฮะ เชื่อครูนะฮะ ขอให้เรื่องนี้มันจบเถอะนะฮะ ครูขอเถอะฮะ อย่างนี้กันนะฮะเดี๋ยวครูไปส่งริวที่บ้านนะฮะ
ครับ
เอามาจากไหนเนี่ย
พ่อ
ไงเร็วไปเทคโฆษณามาเป็นไงบ้าง เร็ว อะไรการไปเทคโฆษณาแค่นี้ทำไม มันเหนื่อยหนักหนาขนาดนี้ท่าทางกระโดนงูแมวสาวกัด
พ่อมันหลอกผมอ่ะ มันเลวทรามต่ำช้ามากเลยอ่ะเกิดมาไม่เคยเจออะไรเลวร้ายชั่วร้ายขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ
เร็ว ให้มันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้พ่อฟังสิลูก
ก็อีนางแมวมือทองอ่ะพ่อ มันหลอกให้ผมไปเทคโฆษณานมอ่ะ แล้วมันก็ใส่ยานอนหลับลงไปให้ผมดื่มอ่ะ ผมก็หลับไม่มีสติอ่ะ จนกระทั่ง
เร็ว นี่แกเสียความบริสุทธิ์ให้มันไปแล้วเหรอ
ยังพ่อ
แล้วเป็นไงบ้างลูก
จนกระทั่งอาจารย์พิทยาพ่อเพื่อนมันเป็นเพื่อนหนังนี่ได้ไงก็ไม่รู้อ่ะมาเจอผมพอดีอ่ะเขาก็เลยช่วยผมได้ทันน่ะ ไม่งั้นผมเสร็จมันแน่เลย
นี่พ่อบอกริวแล้วว่าให้พ่อช่วยตั้งแต่แรกซะก็หมดเรื่อง แหมนี่แค่บทเรียนแรกในวงการบันเทิงของริวนะก็เจอดีซะละ นะ นี่มันยังน้อยไปยังมีอีกเยอะ
นี่พ่อไม่โกรธมันเลยเหรอฮะ
โกรธโกรธสิ โธ่นางแมวเซานะพ่อรู้จักมันดีใครๆในวงการบันเทิงเขาก็รู้ทั้งนั้นนะฮะเด็กมันกี่คนกี่คนมันปั้นหมด
โหนี่พ่อรู้ตั้งแต่แรกพ่อก็ไม่บอกอะฮะ
อ้าว ก็ตั้งแต่แรกริวก็ไม่บอกพ่อว่าจะไปเทคนางแมวเซานี่ก็เห็นอยากดิ้นรนด้วยตัวเองว่าเป็นไงเจอดีเลยไหมล่ะเรา
ต่อไปนี้นะผมจะไม่ข้องเกี่ยวข้องแวะกับวงการบันเทิงอีกต่อไป
แค่บทเรียนแรกก็เข็ดเลยนะลูกโทนทรนงของเรา <laughs> อ้าว แล้วนี่นัดเฮียก็ไม่ขอดูตัวทำไงเลยเนี่ย จบกันเลยลูกเรา
ตายแล้วไม่อยากจะคิดเลย ถ้าเกิดวันนั้นนะ อาจารย์ลูกพีชไม่ไปเห็นเข้านะ ไม่อยากจะนึกเลยริวเอ้ยสภาพแกจะกลับมาเป็นแบบไหน
เร็วเร็วเร็วแกเคยได้ยินคำพังเพยไหมวะไอ้ที่เขาบอกว่า หญิงคู่กับชายก็เท่านั้นแต่ถ้าชายคู่กับชายสิยอดคนเป็นยอดชายฮะเคยได้ยินมาเร็วโอ้โห
ทำไมไอ้อ๋องแกเคยเป็นหรือไง
เยอะ
เฮ้ย แม่เนี่ย
นี่ ฉันนะขอเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยก็ดีอยู่แล้วเชิญนายเป็นเป็นยอดชายอะไรของนายไปคนเดียวเหอะ
เฮ้ยไม่เป็นเว้ย
นี่ริวแมนแมนถ้านายถูกข่มขืนจริงๆอ่ะนายจะทำไงวะ
เออ
ฉันก็จะฆ่ามันเลยเซ โอ้ แล้วฉันก็จะฆ่าตัวตายด้วย อยู่ไปก็อายโลกเปล่า
ถึงขนาดนั้นเลย
นายนี่คิดมากไป ผู้ชายรักผู้ชายก็มีออกผมเฮ้ยแต่ไม่ดีนะเว้ย
ๆนี่ แล้วถ้าเกิดว่า เป็นใครใครโดนอย่างเงี้ยจะไม่รู้สึกอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ ใช่ไหม
นี่เร็ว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  นายไม่อยากดังมั้งเหรอ นายยอมเสียตัวนิดเดียว นายก็ดังได้ แล้วพอนายดังติดลมปุ๊บนายก็ไสหัวมันออกไป นี่โอกาสทองของนายนะเว้ย
อ๋อ นี่ทีมถ้าเป็นนายนายจะยอมเหรอ
ยอม
เฮ้ย
ยอมจริงเหรอยอมจริงเหรอ
ทำไมแกทุเรศอย่างนี้วะ
ข้ายอมอยู่อย่างเงี้ยเราอะ
โอ้ ค่อยชั่วโล่งอกหน่อย
เนี่ยเร็วฉันอะนะดีใจนะที่นายอยู่รอดปลอดภัยได้ถึงทุกวันเนี้ยถ้านายเป็นอะไรไปฉันก็ไม่รู้จะมองนายด้วยสายตาแบบไหนเหมือนกันเนาะ
เออ
คงแย่มากอ่ะ
โอ้นี่เกินไป แล้วนี่อาร์ตไปไหนเนี่ย
เออไปไหนก็ไม่รู้ดิไปไหนอ่ะ
เมื่อกี้ก็เห็นมันเดินไปกับเออนะ
เห็นเหรอ
เออ ไม่รู้อ่ะ
จินตนาการหรือเปล่า
เออ
โหยหัวอาร์ตนี่มันมีอะไรอยู่ในหัวมั้งไหมเนี่ย
โอ้ย เนสครับไอ้ว่าเนสเนี่ย ด่าอาร์ตเนี่ยยิ่งกว่าติวหนังสืออีกนะครับเนี่ยฮะ
ก็ดูอาร์ตสิศัพท์แค่นี้ยังจำไม่ได้เลย สมองอาร์ตเนี่ยนะเบายิ่งกว่านุ่นซะอีกรู้ตัวไหมเนี่ยศัพท์แค่ห้าร้อยคำแค่นี้ทำเป็นจำไม่ได้ทำเป็นลืม เนทว่านะหมื่นคำสำหรับเนทนี่น้อยไปเลย
ก็ สมองไม่เหมือนกันนี่ครับค่อยๆเป็นค่อยไปสินะ
อืมคนโง่ๆอย่างเงี้ยนะเนทอยากเจอมานานแล้ว คอยดูนะ จะสอนให้ฉลาดให้ได้เชียร์เรื่องโง่ๆเนี่ยฉลาดนะเชียร์
อ้าวนั่นนั่นชมอีกแล้ว อย่าดุนะสิครับดุมากเดี๋ยวก็กลัวหรอกนะ
ไม่ต้องมาเถียงเลยนะ ก้มลงเลย เติมไม่ถูกเลยนะเนี่ยว่าตอบอะไรตอบอะไรเนี่ย คนอะไรไม่รู้หน้าตาก็แย่สมองยังฝ่ออีก เงี้ยเอ็นเอิญไม่ต้องไปสมัครมาแล้วมั้งเนี่ยเปลือง
โอ้โห
มองอะไร ก้มลงมาข้อนี้ตอบอะไร จะเอ็นติดไหมเนี่ยมองหน้าฉันเนี่ยฮะ ก้มมาเลยเนี่ยข้อเนี้ยข้อเนี้ย
ข้อ B
อะไรนะ ตอบเลยนะ
ข้อข้อ B ครับ
ข้อ B
อืม
แน่ใจนะอาร์ต
ไม่แน่แล้วอ่ะ
เอ้า
ใช่เหรอ
แน่ใจปะเนี่ย
ไม่ไม่รู้อ่ะข้อ B มั้ง
คนอะไรอ่ะข้อ B มันถูกแล้วอ่ะ
อ๋อ
โอ้โหแค่นี้ไม่มั่นใจเอ็นอย่างนี้จะเอ็นได้ไหมเนี่ย หัดมั่นใจหน่อยดิข้อไหนนะมามามาใหม่ใหม่ใหม่ข้อนี้ข้อนี้ไม่ต้องมาทำเป็นเมอเลยนะ
ข้อ A
อ่านยังเนี่ยอ่านยังข้ออะไรเนี่ย
เก่งแล้ว
เก่งแล้วเก่งแล้วสับยังจำไม่ได้มาเก่งแล้ว
ก็ถูกเปล่า
ก็เออะข้อเอ ข้อเอก็ถูกอ่ะ ข้อนี้ก็ไม่ถูกแน่
ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องจัดการกับเด็กพวกนั้น พวกที่มันทำลายมหาวิทยาลัยติวเตอร์ของเรา
ใช่ครับอธิการบดี เราต้องฆ่ามันให้หมดฆ่าไม่ให้เหลือ กว่าเราจะหนีออกจากค่ายกักกันได้ เราลำบากยากแค้นขนาดไหนท่านอธิการบดีก็ทราบดีใช่ไหมครับ
โทษของมัน มีเพียงสถานเดียวเท่านั้น คือ ถูกเชือด
ถูกเชือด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 ถูก
เชือดเหมือนกับไก่
เหมือนกับไก่เหมือนกับไก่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  ท่านอธิการครับ จริงนะครับถูกเชือดเหมือนกับไก่ก็ดีนะเพราะว่าอยู่ในค่ายกักกันเนี่ยเราไม่เห็นมีไก่กินเลย เค เอฟ ซี นายครับเดี๋ยวเราสั่งไก่มากินกันดีกว่านะดีไหม
จะบ้าไงแล้วเราจะสั่งยังไงอ่ะเราจะโทรไปอ่ะเราจะบอกเขาว่าไงว่าเราอยู่ที่ไหนอ่ะแล้วเนี่ยที่ไหนยังไม่รู้เลยเฮ้ยทำอย่างกับจุดธูปแล้วไก่มันจะมางั้นแหละฮะเฮ้ย
เอาตรงนี้แล้วกันนะเอาหน่าดีกัน เออนี่นี่ผมผมมีผมมีถังสำรองถังสำรองเออถังสำรอง
ถังสำรองอะไรของแกฮะ
ถังขยะไงล่ะนี่ไง นี่ไง นี่นี่อธิการบดีข้างในนี้นะเป็นถังที่มีอุดมไปด้วยของมีคุณค่าทุกอย่างมีอาหารอร่อยน่ารับประทานเยอะแยะมากมายเลยข้างในนี้นะโอ้โหมีหมูหันเป็ดปักกิ่งปลาซาบะเป๋าฮือซาลาเปาติ่มซำโอ้โหขาไก่มีหมด
อธิการครับ
อะไรก็มีจะไม่เอาเหรอครับ
นี่ นี่แกจะให้ฉันกินอาหารจากถังขยะเนี่ยเหรอ เฮ้ย
ใช่ครับ
เอาเอาสิกำลังหิวเลย
อยู่ไหนอ่ะโอ้ยนี่ไก่อยู่นี่ไงเปา อะไรเนี่ย